เย็นไหมเย็นไหม เอาพรมน้ำพรมน้ำหน่อย สาดน้ำหน่อยเนาะร้อนวันนี้อากาศร้อนสิบสามร้อนนะ วันนี้สิบสามเมษายนสองห้าห้าเจ็ดอากาศร้อนเดี๋ยวพ่อสาดน้ำหน่อยนะเล่นสงกรานต์เอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมา เย็นไหม เย็นเย็นอ่ะเอาน้ำมา เย็นไหมเอาน้ำสิขันหน่อย เอาตักน้ำร้อนร้อน พอละ หนูเย็นและหนูเปียกชุ่มไปทั้งตัวเลยค่ะคุณพ่อ ไปบ๊ายบายสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนปีปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อืม